สวัสดีค่ะ Welcome to I Like English รายการที่จะทำให้คุณชอบภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ The Lord Buddha's History ตอนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อ The Supreme Teacher Until the Final Moment หรือพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่จนวาระสุดท้าย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มีศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันกับวิทยากรรับเชิญของเราได้ในวันนี้ อาจารย์อาคันช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อาคัน
สวัสดีครับ Star.
Today we'll continue to talk about the Lord Buddha's history part eleven.
Sure, last time we talked about the Lord Buddha taught his parents, and today the topic is the Supreme Teacher until the final moment.
คราวที่แล้วเราได้ฝึกภาษาอังกฤษตอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดพุทธบิดาและพุทธมารดาไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่จนวาระสุดท้ายค่ะ
Our Lord Buddha had done the work of propagating Buddhism for forty-five years. His teachings have benefited humanity as a whole.
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทำงานพระศาสนาได้สำเร็จในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาตลอด สี่สิบห้า ปี คำสอนของท่านมีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ Propagate แปลว่า เผยแพร่ Humanity แปลว่า มนุษยชาติ
During his stay at the Pavala Cetiya on the fifteenth day of the third waxing moon, the Lord Buddha said, Three months hence I will attain complete Nibbana.
ในระหว่างที่พระองค์พำนักอยู่ที่ปาวาลเจดีย์ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม พระองค์ทรงปลงอายุสังขารโดยกล่าวว่าในอีก สาม เดือนข้างหน้า เราจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน Attain complete Nibbana แปลว่าเสด็จดับขันธปรินิพพาน
During these final three months, the Lord Buddha had made preparations for his passing. He had taken care of everything in order to firmly establish Buddhism as the winning post for humanity for a very long time.
ในระหว่าง สาม เดือนสุดท้ายนี้ พระบรมศาสดาได้ประกาศข่าวการดับขันธปรินิพพานของท่านออกไป และท่านได้จัดการทุกสิ่งเพื่อยังพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่น เพื่อมวลมนุษยชาติตราบนานเท่านาน Established แปลว่า ก่อตั้ง จัดตั้ง
He is the supreme teacher up until his final moments, in that before attaining complete Nibbana, he wanted to know if there was anything that anyone did not understand about the Dharma and the discipline.
พระองค์เป็นสุดยอดพระบรมครู กระทั่งวาระสุดท้ายก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่านได้ให้พระภิกษุทุกรูปถามในธรรมะและพระวินัยทุกข้อได้ Supreme แปลว่า สูงสุด ประเสริฐที่สุด Discipline แปลว่า วินัย กฎระเบียบ
The Lord Buddha gave his final advice, which is, after I attain complete Nibbana, the Dharma and the discipline will be the things instead of me.
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้โอวาทครั้งสุดท้าย คือ หลังจากที่เราดับขันธปรินิพพานแล้ว พระธรรมและพระวินัยที่เราตรัสไว้ดีแล้ว จะเป็นตัวแทนของเรา
Finally, he attained complete Nibbana near dawn at the foretold date on the fifteenth day of the sixth waxing moon at the age of eighty.
ท้ายที่สุดพระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในเวลาใกล้รุ่ง ตามที่ได้ตรัสเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก เมื่อพระชนมายุได้ แปดสิบ ปี
Next, we will continue to talk about the Lord Buddha attained complete Nibbana. Don't forget to catch us.
ครั้งต่อไปเราจะมาติดตามเรื่องการเสด็จดับขันธปรินิพพาน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
Today we've got a lot of vocabulary about the Supreme Teacher until the final moment. For example, propagate,
เผยแพร่
propagate,
เผยแพร่
humanity,
มนุษยชาติ
humanity,
มนุษยชาติ
attain complete Nibbana,
เสด็จดับขันธปรินิพพาน
attain complete Nibbana,
เสด็จดับขันธปรินิพพาน
establish,
ก่อตั้งจัดตั้ง
establish,
ก่อตั้งจัดตั้ง
supreme,
สูงสุดประเสริฐที่สุด
supreme,
สูงสุดประเสริฐที่สุด
discipline,
วินัยกฎระเบียบ
discipline.
วินัยกฎระเบียบสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์และวิธีการอธิบายเรื่อง พระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่จนวาระสุดท้ายอย่างง่ายๆ หมั่นทบทวนกันเพื่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ
Well, that's all we have time for today. Just always tell yourself that I like English.
I like English.
See you next time. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ